สวัสดีครับ มาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอเทคนิคดีๆนะครับ เกี่ยวกับการ ทำความสะอาด เขียงเรานะครับ แบบนี้นะครับ พอเราใช้งานไปนานๆนะครับเขาก็จะมีคราบดำนะครับคราบสิ่ง สกปรก นะครับ ก็แลดูไม่สวยงามนะครับ อุปกรณ์นะครับที่เราจะทำการล้างทำความสะอาดนะครับ ก็จะมี อันนี้เป็น น้ำอุ่นนะครับ น้ำส้มสายชูนะครับ เกลือป่นนะครับ แล้วก็ เบกกิ้งโซดานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม ทำการล้างกันเลยนะครับ นะครับทีแรกขั้นแรกแล้วก็เอาน้ำร้อนนะครับ น้ำอุ่นนะครับราดไปนะครับ แบบนี้นะครับ นะครับแล้วก็เอาน้ำอุ่นราดไปเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะใช้ เป็นเกลือนะครับโรยนะครับ เป็นเกลือป่นนะครับ ก็เป็นเขียงลักษณะ ถ้าเป็นเขียงกลมนะครับก็จะง่ายนะครับเพราะว่า ไม่ต้อง เปลือง ครับหลังจากโรยเกลือครับแล้วก็จะลูบนะครับ นะครับหลังจากเราใช้เกลือลูบแล้วนะครับเราก็จะ อ่าต่อไปนะครับเราก็ใช้ นะครับเบกกิ้งโซดานะครับโรยไปเลยนะครับเพราะสรรพคุณของเขาก็ อ่าเอาไปขัดตัวก็ได้นะครับ นะครับเราก็จะขัดไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะขัดให้ทั่วนะครับ ครับหลังจากที่เราใช้ เบกกิ้งโซดานะครับ ขัดแล้วก็จะ ราดด้วยน้ำส้มสายชูนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปล้างออกด้วยน้ำเปล่านะครับ
อุ้ยอันเนี้ยเนี้ย ยังเนี้ย
เราก็จะขัด นี่นะครับหลังจากที่เราล้าง อ่าด้วย ของ อ่าเมื่อกี้นี้นะครับเราก็จะได้ออกมาแบบนี้นะครับก็จะ ดูสะอาดนะครับแล้วก็จะเป็น อ่ามีแต่ ของ แผ่นกระดานเราครับเป็นเนื้อไม้เรานะครับ ผิดกับอีกหนึ่งฝั่งนะครับด้านหลังนะครับที่เรา ไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับ ก็จะเป็นอ่าเหมือนมีคราบ สิ่งสกปรกติดนะครับ นี่นะครับก็จะลื่นๆนะครับ ส่วนฝั่งที่เราล้างนะครับ ก็จะลูบไปก็จะเป็นเนื้อไม้เลยนะครับ จะไม่มีคราบฝังอยู่ในเนื้อไม้นะครับไม่มีอ่าสิ่ง อาจจะเศษอาหารเรานะครับเศษเนื้อเศษหมูที่เราหั่นนะครับ นะครับคือทางนี้เขาจะลื่นแล้วก็จะมีเศษคราบอยู่นะครับ นะครับก็ ส่วนฝั่งที่เราล้างทำความสะอาดนะครับก็จะ เห็นเป็นแต่ เนื้อไม้นะครับ ก็เป็นการทำความสะอาดเขียงเราให้สะอาด นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ